せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
จอมนางประกาศิต บทที่ 9 ชายหนุ่มพานางไปที่ลานฝึก เวลานี้ทหารทั้งหลายยังคงทำหน้าที่ฝึกซ้อมกันอยู่ คิดไม่ถึงว่าจะมีสตรีงดงามผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้น กระทั่งคนที่กำลังวิ่งก็เกือบจะหกล้ม เชี่ยเจียงเฉียงเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ก้าวเอาตัวเข้ามาบังภรรยาของตนเอาไว้ กลัวว่าเจ้าพวกนั้นจะสร้างเรื่องอะไรขึ้นมาอีก ทว่าเซินเฟิงซินไม่เข้าใจ นางยื่นศีรษะออกมาเล็กน้อย เพื่อมองลานและผู้คนอีกครั้ง ไปโรงครัวเถิด ลานฝึกสกปรก ชายหนุ่มกล่าวเช่นนั้น ก็จับชายเสื้อรั้งให้นางเดินตาม พวกที่อยู่ในลานอยากจะคลานตามไปทว่าหัวหน้าทหารเข้าใจเจตนาของท่านโหดี จึงส่งเสียงตะโกนด่าไล่หลัง ให้กลับไปฝึกใหม่อีกครั้ง ตอนนั้นหญิงสาวยังไม่เข้าใจอะไรมากนัก นางละความสนใจจากลานฝึกไปที่โรงครัว เห็นพ่อครัวเป็นบุรุษสองคน ยืนทำงานอยู่ด้านใน พร้อมด้วยทหารลูกมือหลายคน แน่นอนว่าอาหารในค่ายทหารไม่ได้พิถีพิถัน แม้แต่หั่นผักให้เท่ากันก็ยังทำไม่ได้ เครื่องปรุงอะไรก็ไม่ได้มีการชั่งตวงวัด มีแต่สาดโครมโครมลงไปอย่างเดียวเท่านั้น คนด้านในพอเห็นว่าท่านโหพาฮูหยินมา ก็รีบละมือจากงานครัวมาทำความเคารพ เซินเฟิงซินยิ้มแย้มตอบพวกเขา สอบถามเรื่องที่ขาดเหลือในโรงครัวสองสามคำ เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว พอคล้อยหลังถึงได้ถามสามี ไม่จ้างแม่ครัวที่ทำอาหารเป็นจริงๆมาล่ะเจ้าคะ ท่าทางพวกเขาดูเหมือนไม่น่าจะทำได้ดี ทำอาหารให้ทหารต้องทำมาก ทหารของเมืองจินซานมีถึง 50,000 พวกที่ผลัดเวรกันตอนนี้แต่ละวันมีหลายพันนาย คนที่จะมีแรงทำอาหารให้คนหลายพัน เจ้าคิดว่าจะมีกี่มากน้อยกัน จำต้องใช้พวกบุรุษนี่แหละ แค่ขอให้สุกพอกินได้ และอิ่มท้องเท่านั้น เค็มบ้างจืดบ้างก็ถือว่ามีข้าวกิน ชีวิตของทหารเป็นเช่นนั้น ยิ่งเมื่อเทียบกับการไปออกรบในสงคราม ขอแค่มีข้าวที่กินได้อิ่มท้องในทุกวันก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องนึกถึงเลยว่าแต่ละวันจะได้กินของอร่อยหรือไม่ พวกเขาเลยไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้มาก่อนทว่าดูเหมือนสตรีจากเมืองหลวงผู้นี้จะให้ความสนใจเรื่องอาหารเป็นพิเศษ เจ้าคิดจะทำอะไร ถ้าทำให้ทหารอิ่มท้องแล้วก็อร่อยด้วย จะดีหรือไม่เจ้าคะ คนที่เดินเคียงข้างเอ่ยถาม ย่อมดี แต่ข้าบอกเจ้าไปแล้วว่าที่นี่มีทหารหลายพันนาย ยิ่งเป็นช่วงสงครามก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เจ้าคงไม่คิดว่าจะลงมาทำอาหารเองหรอกนะ ด้วยมือเรียวเล็กของเจ้าแค่นี้ เพียงจับตะหลิวก็คงหักแล้ว เขากล่าวอย่างเหยียดหยามกับสภาพร่างกายของนางทว่าหญิงสาวกลับมองเหมือนเขากำลังพูดเรื่องไร้สาระ ข้าไม่มีเวลาหรอกเจ้าค่ะ ไหนจะต้องดูแลท่านย่า ไหนจะต้องดูแลเรือนอีก น้ำเสียงของนางคล้ายว่าเขากำลังกล่าวเรื่องไร้สาระที่สุด ดังนั้นข้ามีวิธีอื่นที่ไม่ต้องเปลืองแรงเจ้าค่ะ แล้วก็ยังทำให้พ่อครัวชุดเดิมของท่านพี่ทำงานต่อไปได้อีกด้วย ตอนที่กำลังจะเดินกลับไปที่รถม้า ชายหนุ่มก็อดถามไม่ได้ เหตุใดต้องใส่ใจเรื่องของทหารเหล่านั้น ข้าไม่ได้มีน้ำใจเพียงนั้นหรอกเจ้าค่ะ เพียงท่านพี่กินอยู่ร่วมกับพวกเขาที่นี่ ความเป็นอยู่ของพวกเขาก็คือความเป็นอยู่ของท่านเช่นกัน ดังนั้นที่ข้าสนใจก็คือความเป็นอยู่ของท่านพี่ต่างหากเล่าเจ้าคะ นางตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย แล้วก็ก้าวเท้าขึ้นไปบนรถม้าก่อน หลังออกจากค่ายทหาร หญิงสาวก็ขอให้เขาพาไปที่ตลาด นางสั่งให้หยางจิ่วซื้อของหลายรายการที่ตนต้องการกลับไปด้วย ส่วนมากเป็นเครื่องปรุงรสและวัตถุดิบในการทำอาหารมากกว่า หญิงสาวไม่ได้สนใจเครื่องประดับ แต่สนใจแค่การค้าขายในตลาดทั่วไป ร้านของแห้งที่อยู่ในเมือง เมื่อเขามาพร้อมกับนาง ก็ต้องทำหน้าที่เป็นคนช่วยถือของด้วย ชาวบ้านหลายคนรู้ว่าชายหนุ่มตรงหน้าคือเซี่ยเจี้ยนโห ดังนั้นสตรีงดงามข้างกายเขา ย่อมเป็นฮูหยินที่เพิ่งแต่งงานกันไปอย่างแน่นอน เดิมทีผู้คนในเมืองกล่าวกันว่า นางเป็นเพียงสตรีอัปลักษณ์ที่ท่านโหได้เห็นหน้า แล้วก็เกิดความหวาดกลัว ถึงได้ทิ้งเรือนหอไปในยามนั้น มองสตรีผู้นี้แล้ว พวกเขาจะเชื่อมโยงนางกับสตรีอัปลักษณ์ในเรื่องเล่าได้อย่างไร มิใช่ว่างดงามมากหรอกหรือ ยิ่งมองท่าทางที่เหมือนผู้ติดตามคอยช่วยถือของเช่นนั้น ก็อดคิดไม่ได้ ที่จริงมีข่าวลืออีกหลายสายออกมา กล่าวว่าท่านโหรีบร้อนจากไป เพราะพวกนอกด่านอาศัยช่วงเวลามงคลสร้างเรื่องวุ่นวายฮูหยินคนใหม่ถึงได้เต็มใจก้มศีรษะ ส่งท่านโหออกจากเรือนหอไปทำงานสำคัญ แต่เพราะน้ำหนักในใจคนเรื่องข่าวนั้นสนุกกว่าเรื่องดี ตอนนี้เห็นทีจะเป็นเรื่องดีมากกว่า เพราะว่าเป็นท่านโหที่ดูแลพวกเขามานาน ชาวบ้านจึงไม่อยากคิดราคาเต็ม ทว่าพอได้ยินเช่นนั้น เซินเฟิงซินกลับส่ายหน้า ของซื้อของขาย รับเงินไปเถิด จวนโหยังไม่ถึงขั้นขาดแคลน เก็บเงินนี้เอาไว้ หากจะลดราคา ก็รอให้เป็นคนของกองทัพมาซื้อเถิด เช่นนั้นลดให้ถึงจะดี น้ำเสียงเรียบง่ายพร้อมด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยเช่นนั้น น้ำหนักของฮูหยินในใจของพวกเขาก็เพิ่มขึ้น นี่จึงเรียกว่าเหมาะสมกับท่านโห ภรรยาขุนนางคนอื่น มีใครบ้างมาเดินซื้อของในตลาดด้วยตนเอง มีใครบ้างไม่ยินดีใช้เงินน้อยลงเพื่อซื้อของทว่าจวนโหเป็นเช่นนี้มาโดยตลอด เขาปกครองเมืองทว่าไม่เคยเอาเปรียบชาวบ้าน สินค้าที่ส่งให้จวนโห นอกจากส่วนลดตามปกติของคนที่ซื้อสินค้าจำนวนมากแล้ว ก็ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดเพิ่ม ได้เจ้าค่ะ ฮูหยินจะรับอะไรเพิ่มอีกหรือไม่เจ้าคะ หญิงสาวเลือกซื้อผลไม้อีก 2-3 อย่าง จากนั้นก็ให้หยางจิ่วจ่ายเงิน ทหารด้านหลังมารับของจากท่านโห พวกเขาถึงได้เดินเล่นต่อ เหมือนเป็นการสำรวจตลาดมากกว่า ทว่าสองข้างทางนี้ ใครบ้างไม่สนใจว่าสตรีคนใดที่เดินเคียงข้างท่านโหเช่นนั้น ทั้งยังเป็นหญิงงาม ชนิดที่ไม่กล้ามีใครยกตนเหนือนางแน่นอน ยังเดินดูอะไรอีก ร้านเครื่องประดับใหญ่ที่สุดอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้ว ชายหนุ่มแนะนำ เชี่ยเจียงเฉียงไม่ค่อยชอบสายตาสอดรู้สอดเห็นเท่าไหร่นัก สุดท้ายจึงจับชายเสื้อหญิงสาว พาเดินเข้าไปในร้านเครื่องประดับ เพื่อหลบเลี่ยงสายตาเหล่านั้น เซินเฟิงซินต้องรีบก้าวขาตามเขาไปทว่าในสายตาของคนนอก นี่คือความรักใคร่ของหนุ่มสาว คิดไม่ถึงว่าพอเข้ามาด้านในแล้ว กลับพบคนที่คาดไม่ถึง โจลี่มี่ที่อยู่กับสาวใช้กำลังเลือกเครื่องประดับอยู่ด้านใน หากจะนับแล้ว คุณหนูสกุลโจผู้นี้ ถือว่าเป็นคนที่ใช้จ่ายกับร้านเครื่องประดับมากที่สุด แม้แต่จางซื่อของจวนโหก็ยังไม่ใช้เงินมากมายขนาดนั้น เมื่อนางเข้ามา เจ้าของร้านย่อมต้อนรับด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้ใครต่อใครต่างก็พูดกันว่า โจลี่มี่คือว่าที่ฮูหยินของท่านโห ทุกคนในเมืองแทบจะประจบเอาใจ ยกนางไว้เหนือหัวทว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วทว่าการปฏิบัติต่อนางก็ไม่ได้ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปมากนัก อย่างไรนี่ก็คือบุตรสาวของหัวหน้ามือปราบโจว เสียงเคลื่อนไหวด้านนอกทำให้คนในร้านหันไปมอง พวกเขาแสดงท่าทีกระอักกระอ่วน เมื่อเห็นว่าท่านโหเดินจูงมือสตรีอีกนางหนึ่งเข้ามาด้านใน นี่คงเป็นฮูหยินท่านโหที่เลื่องลือกัน ชาวบ้านด้านนอกไม่รู้ทว่าบรรดาเฒ่าแก่ทั้งหลายย่อมได้ยินข่าวเมื่อวาน คนไปร่วมงานเลี้ยงของฮูหยินผู้เฒ่ากวน มีใครบ้างไม่กลัวถึงความงามของฮูหยินท่านโหผู้นี้ ดูแล้วเห็นจะเป็นความจริง แม้แต่ยอดผทูแดนเหนือก็ไม่อาจเทียบเคียงได้ โจลี่มี่เองก็พบว่าบรรยากาศในร้านแปลกออกไป เจ้าของร้านที่ควรจะใส่ใจนางกลับเดินแยกออกไปอีกทาง เดิมทีคิดว่าคงเป็นจางซื่อของจวนโหมาซื้อเครื่องประดับทว่าพอหันกลับไป มือของนางกลับแข็งทื่อใบหน้าช้าหนึบ ไม่เพียงเชี่ยเจียงเฉียงปรากฏตัวพร้อมสตรีผู้นั้นเท่านั้น มือของเขายังไม่ได้ปล่อยออกจากแขนเสื้อของนางอีกด้วย โจลี่มี่เติบโตมากับเชี่ยเจียงเฉียง มีหรือที่นางจะไม่รู้ว่าเขารังเกียจการแตะต้องร่างกายผู้อื่นมากแค่ไหน แม้แต่ชายเสื้อก็ยังนับเป็นเรื่องใหญ่มากแล้ว สองมือบรรจงวางเครื่องประดับเอาไว้บนโต๊ะ ไม่มีใครรู้ว่านางจับสร้อยข้อมือเส้นนั้นแน่น จนกระทั่งตะขอเงินเกือบจะฝังเข้าไปในเนื้อ ทว่าใบหน้ากลับยิ้มแย้ม ขณะเดินเข้าไปทักทาย ท่านพี่เจียงเฉียง ท่านกับฮูหยินมาเดินเที่ยวกันหรือเจ้าคะ เชี่ยเจียงเฉียงเองก็ไม่ทันได้สังเกตว่าภายในร้านมีโจลี่มี่อยู่ด้วย เขาเหลือบมองสตรีข้างกาย เห็นว่านางยังคงแสดงออกอย่างสงบ กระทั่งยิ้มแย้มกล่าวทักทายอย่างดี คุณหนูโจวไม่คิดว่าจะพบกันที่นี่ เซินซื่อ ยินดีที่ได้พบเจ้าค่ะ ฝ่ายนั้นยิ้มแย้มทักทาย นางย่อมแสดงท่าทีเช่นเดียวกันทว่ามีแก่ใจมองชายหนุ่มตรงหน้ามากกว่า ข้าไม่คิดว่าจะได้พบท่านพี่เจียงเฉียงที่นี่นะเจ้าคะ ข้ากับหูหยินมาเดินเล่น ผ่านร้านเครื่องประดับ เลยพานางเข้ามา ก็เลย เขากวาดตามองออกไป ไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาซื้ออะไร สุดท้ายหันไปถาม แล้วแต่ฮูหยินว่าอยากจะซื้ออะไร เลือกเอาที่เจ้าถูกใจก็แล้วกัน ต่อหน้าคนนอก อย่างไรเขาก็ต้องทำตามที่ตกลงกันเอาไว้ นั่นคือให้เกียรตินาง มิเช่นนั้นหากรู้ถึงหูท่านย่า เขาคงโดนตำหนิมิใช่น้อย เอาปิ่นปักผมอันนั้นก็แล้วกันเจ้าค่ะ เซินเฟิงซินยิ้มยามตอบรับ สามีภรรยามองตากัน ดูเข้าคู่รักใคร่กันดีมิใช่น้อย เจ้าของร้านยิ้มแย้ม สตรีงดงามเช่นนี้ ใช้ปิ่นปักผมของร้านตน มีอะไรไม่ดีบ้าง จึงรีบร้อนบอกคนงาน ให้ยกถาดปิ่นปักผมออกมาวางไว้ด้านหน้า เชิญพวกเขาไปนั่งเลือกที่ห้องรับรองด้านใน โดยทิ้งโจลี่มี่เอาไว้ด้านหลัง ไม่ได้สนใจจะสนทนาต่อความกับนางอีก หญิงสาวที่อ้าปากค้างไว้ต้องรีบหยุด นางสะกดกลั้นอารมณ์โกรธ สาวใช้ที่อยู่ข้างกายจับมือเจ้านายเอาไว้แล้วส่ายหน้า เหตุใดท่านไม่ช่วยเสิ่นซื่อเลือกเล่าเจ้าคะ ให้นางรู้ว่าคุณหนูของบ่าวรู้ใจท่านโหมากที่สุด เซินเฟิงซินไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเครื่องประดับแต่แรกทว่านางรู้ดีว่าต่อหน้าคนนอก ท่านโหก็รู้ว่าอะไรควรไม่ควร เช่นนั้นก็ถือว่าสิ่งที่ตกลงกันไว้บรรลุผล หญิงสาวนั่งลงมองเครื่องประดับมากมาย ไม่มีสิ่งใดที่นางไม่เคยพบในเมืองหลวงทว่ายามนั้นสกุลเซินตกต่ำไม่ได้ร่ำรวยอย่างครอบครัวขุนนางใหญ่คนอื่น บิดาของนางโง่เขลาแต่ก็ซื่อสัตย์ทั้งตำแหน่งของเขาไม่ได้สำคัญมากเพียงนั้น ไม่มีใครใส่ใจยัดสินเบี้ยสินบนให้เขา สกุลเซินจึงอยู่กันได้ด้วยร้านค้าไม่กี่แห่ง และเบี้ยหวัดรายเดือนของบิดาเท่านั้น ตอนนี้พอดีขึ้นบ้าง หลังจากที่พี่ชายคนโตเพิ่งสอบรับราชการได้ แต่ก็ไม่มากพอจะให้นางใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ของพวกนี้จึงเคยเห็นเพียงบนศีรษะของผู้อื่นเท่านั้น นางไม่ได้มีรสนิยมเรื่องความงามมากมายนัก เพียงแต่มองของที่เรียบง่ายสักหน่อย หญิงสาวรู้สึกว่าตนไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับเครื่องประดับที่ดูโดดเด่นมากเกินไป ยิ่งเรียบง่ายก็ยิ่งดี ดังนั้นปิ่นปักผมสองสามอันที่นางหยิบขึ้นมา ล้วนเป็นสีเงินหรือสีทองที่เรียบง่ายที่สุด เชี่ยเจียงเฉียงขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อเห็นนางเลือกสิ่งของเช่นนั้น เขาก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้เพื่อกระซิบ จวนโหข้ามีเงินพอ อย่าเลือกซื้ออย่างกระเบียดกระเสียนเช่นนี้ คนอื่นเขาจะดูถูกเอา ข้าเพียงแต่เลือกที่ถูกใจเท่านั้น หญิงสาวอธิบาย ถ้าหูหยินยังเลือกไม่ได้ ให้ข้าช่วยดีหรือไม่เจ้าคะ ท่านคงอยากจะเลือกแบบที่ถูกใจท่านพี่เจียงเฉียง ข้าเองก็พอจะรู้ความชื่นชอบของท่านพี่เจียงเฉียงอยู่บ้าง น้ำเสียงของโจลี่มี่เอื้ออาทร นางเดินเข้ามานั่งด้านข้างอย่างถือวิสาสะ จากนั้นก็มองเครื่องประดับบนถาด แล้วเลือกโดยไม่ถามเจ้าของ ข้ารู้ว่าท่านพี่เจียงเฉียงชอบอะไรที่เรียบง่าย เช่นนั้นปิ่นสามอันนี้ก็น่าจะดี แต่ถ้าฮูหยินชอบเครื่องประดับที่หรูหรา ก็คงต้องเลือกเองแล้วเจ้าค่ะ สามสิ่งที่นางเลือกมาวางอยู่ตรงหน้า เซินเฟิงซินมองสามีที่นั่งหน้าตึงอยู่ด้านข้าง เมื่อครู่เขาเพิ่งบอกให้นางเลือกของที่หรูหราสักหน่อย ตอนนี้โจลี่มี่กลับเลือกเครื่องประดับที่เรียบง่ายให้นาง เห็นได้ชัดว่านี่คือปิ่นปักผมสามอันที่นางเลือกเอาไว้ก่อนหน้านี้ แหม ไม่คิดเลยนะเจ้าคะ ที่จริงแล้วปิ่นปักผมสามอันนี้ก็ตรงกับที่ฮูหยินเลือกเอาไว้พอดี พวกท่านสามีภรรยาช่างมีจิตใจที่ตรงกันเสียจริง เจ้าของร้านพูดเอาใจทว่าโจลี่มี่ที่ตั้งใจแสดงความสนิทสนมกับสามีคนอื่น กลับทำอะไรไม่ถูก นี่คือสิ่งที่ฮูหยินเลือกไว้หรือ เจ้าค่ะ เจ้าของร้านพยักหน้า ฮูหยินเลือกเอาไว้สามอัน แต่ท่านโหบอกให้เลือกที่หรูหรากว่านี้สักหน่อย ที่จริงคงเพราะอยากจะซื้อของมีราคาให้ แต่ในเมื่อสามีภรรยามีใจตรงกัน ก็เลือกตามที่ต้องการเถิดเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็เอาทั้งสามอันนี่เลย เชี่ยเจียงเฉียงกล่าวตัดรำคาญ เจ้าของร้านยิ้มรับ แม้เป็นของเรียบง่ายแต่ก็มีราคา ขายได้พร้อมกันสามอันย่อมเป็นเรื่องดีทว่าขณะที่นางเตรียมจะเก็บทั้งหมดอยู่นั้น เซินเฟิงซินกลับหยิบปิ่นเงินอันหนึ่งออกมา แล้วยื่นให้สามี ท่านพี่ซื้อให้ข้าทั้งที อย่างไรก็ช่วยปักปิ่นนี่ให้ข้าเถิดเจ้าค่ะ เชี่ยเจียงเฉียงแปลกใจ แต่แค่ปักปิ่นเท่านั้นจะนับเป็นอะไร เขาถอดปิ่นเดิมออก แล้วปักปิ่นอันใหม่เข้าไป ท่าทางแก้ๆกังๆอยู่บ้าง การปักก็ไม่ได้งามนักทว่ากลับแสดงออกอย่างตั้งใจ เขาไม่รู้เลยว่าเพียงแค่การปักปิ่นครั้งนี้ ก็ทำให้ใครบางคนเจ็บแค้นจนแทบกระอักเลือด พวกเขากลับมาที่จวนโหแล้ว ด้านบนศีรษะของเซินเฟิงซินยังปักปิ่นอันนั้นเอาไว้ ชายหนุ่มที่เดินตามหลังมองดูพู่ดอกไม้ที่ห้อยอยู่ด้านข้างแกว่งไกวไปมา ในใจเกิดความรู้สึกประหลาดประการหนึ่งขึ้นมา ที่ตนก็ไม่สามารถอธิบายได้ ตอนที่เขาปักปิ่นให้นาง ปลายนิ้วของเขาสัมผัสเส้นผมนุ่มลื่นเงางามนั้น เชี่ยเจียงเฉียงไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าเส้นผมของสตรีนั้นนุ่มลื่นถึงเพียงนี้ กระทั่งยังได้กลิ่นหอมอ่อนๆด้วย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาใกล้ชิดกับสตรีนางหนึ่งถึงขนาดแตะเนื้อต้องตัวกัน ท่านพี่ เสียงเรียกของเชี่ยเจียงสือดังขึ้นจากด้านหลัง น้องชายตัวดีของเขาเดินหน้าแดงเข้ามา บางทีคงเพิ่งกลับจากดื่มสุรากับสหาย ทันทีที่เห็นอีกฝ่ายในสภาพนั้น เชี่ยเจียงเฉียงก็เริ่มหงุดหงิดทว่าน้องชายมิได้สนใจว่าการแสดงออกของพี่ชายในเวลานี้เป็นอย่างไร พี่ชายที่รักของข้า ท่านพาพี่สะใภ้ออกไปเที่ยวเล่นในตลาดมาหรือ ข้าเพิ่งกลับจากร้านสุรา เขาพูดกันให้ทั่วว่าท่านโหพาหูหยินคนงามไปอวดชาวบ้าน เขาดันตัวน้องชายให้ออกห่าง คนอย่างข้านะหรือจะอวดภรรยา คนเขาพูดกันอย่างนั้น ช่วยไม่ได้ที่พี่สะใภ้งดงามเกินไป ท่านพาภรรยาที่งดงามเพียงนั้นไปเดินเที่ยวในตลาด คนเขาก็มองกันเท่านั้น น้องชายโยกศีรษะไปมา มีแต่คนริษยาท่านทั้งนั้น แม้จะเป็นสมรสพระราชทาน ก็ยังเป็นภรรยาที่งดงามยิ่ง ตอนนี้พี่สะใภ้ถือว่าเป็นยอดหญิงงามอันดับหนึ่งในแดนเหนือ แม้แต่โจลี่มี่ก็ไม่อาจเทียบกับนางได้ เขามองพี่ชายอีกครั้ง วาสนาของคนเราไม่เท่ากันจริงๆ อย่าพูดเช่นนี้ให้ภรรยาของเจ้าได้ยิน อยากให้บ้านร้อนเป็นไฟเช่นนั้นหรือ แล้วก็อย่าได้บังอาจพูดเช่นนี้ให้พี่สะใภ้ของเจ้าได้ยินด้วย มิเช่นนั้น ข้านี่ละจะลากลิ้นของเจ้าออกมาตัดทิ้งเสีย เขาข่มขู่น้องชาย เข้าใจว่าอีกฝ่ายไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรที่กล่าวเช่นนั้น เพียงแต่ถ้าคนอื่นได้ยิน ไม่แน่ว่าจะตีความไปในทางร้ายหรือไม่ มิใช่ว่าท่านไม่ชอบนางหรอกหรือ เช่นนั้นจะปกป้องนางเพื่ออะไร ข้าจะชอบหรือไม่ชอบ ไม่ใช่เรื่องที่คนอื่นมาตัดสิน และต่อให้ข้าจะชอบนางหรือไม่ นางก็เป็นภรรยาของข้า เป็นพี่สะใภ้ของเจ้า อย่าหาเรื่องเดือดร้อนให้คนอื่นเพราะเมาสุรา มิเช่นนั้น ร้านสุราทุกที่ในแดนเหนือ อาจไม่ต้อนรับเจ้าอีก เชี่ยเจียงสือเดิมทีต้องการหยอกล้อพี่ชาย คิดไม่ถึงว่าเรื่องที่พูดเล่นนั้น จะทำให้อีกฝ่ายโกรธถึงเพียงนี้ กระทั่งจะใช้อำนาจผู้ปกครองแดนเหนือ ห้ามไม่ให้ร้านสุราต้อนรับเขาอีก ชายหนุ่มจึงกระแอมสองสามคำ แล้วพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย เข้าใจแล้วขอรับ เข้าใจแล้ว ไม่กล้าแล้ว ทว่าพี่ชายไม่วางใจ เขาเรียกบ่าวรับใช้เข้ามา พาคุณชายรองไปที่เรือนรับรอง ให้เขาอาบน้ำเย็นจนส่างดีก่อนค่อยส่งกลับ ดูปากเขาไว้ให้ดี หากพูดจาไม่เข้าเรื่องอีก ก็ตบเสียให้แตก ข้าจะรับผิดชอบเอง
เขาสั่งการอย่างรวดเร็วและโหดเหี้ยม ก่อนจะเดินจากไป เมื่อมองร่างของน้องชายที่ถูกพาออกไปแล้ว เขาก็ค่อยก้าวเข้าไปในเรือนของตน แต่พบว่าภายในห้องนอนนั้นว่างเปล่า อันมามาที่อยู่ด้านในกล่าวว่าฮูหยินไปที่ห้องครัวเล็กด้านหลัง พร้อมกับข้าวของจำนวนมากที่ซื้อมาในวันนี้ เชี่ยเจียงเฉียงค่อยนึกขึ้นได้ ถึงเรื่องที่นางกล่าวว่า มีวิธีทำให้อาหารในค่ายทหารอร่อยมากขึ้น โดยที่นางไม่ต้องลงทุนลงแรงเอง ดูเหมือนว่าของที่นางซื้อมาวันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่านั่น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ